เชียงใหม่ I miss you.
ครับโครงการส่งเสริมและเพิ่มมูลค่าเชื่อมโยงวัฒนธรรมและเศรษฐกิจท้องถิ่น จังหวัดเชียงใหม่เราจัดทำโครงการนี้เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในปีนี้ที่ทางรัฐบาลได้เปิดการท่องเที่ยวเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเรามองว่าเชียงใหม่เรามีจุดแข็งหลายอย่าง เรามีทั้ง วัฒนธรรมเรามีทั้งวิถีชีวิต เรามีทั้งธรรมชาติที่สวยงามสิ่งเหล่านี้ที่เราอยากจะ ส่งต่อให้กับประชาชน ทั้งประเทศและขณะเดียวกันอาจจะต่างประเทศก็ได้รับทราบว่าเชียงใหม่เรามีอะไร หมู่บ้านต่างๆที่เราคัดเลือกขึ้นมาเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่น หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าทางวัฒนธรรมทางวิถีชีวิตทางธรรมชาติ ห้าหมู่บ้านที่เราคัดเลือกก็ประกอบไปด้วยบ้านดอนจันทร์ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ บ้านไหลแก้วซึ่งอยู่ที่อำเภอ ดอยเต่านะครับแล้วก็บ้านเชิงดอยอยู่ที่อำเภอจอมทอง นะครับแล้วก็บ้าน ใหม่หนองบัว ครับนี่อยู่ที่ อำเภอชัยปราการนะครับ แต่ละหมู่บ้านนั้นเด่นอย่างไรนะครับชัยปราการนั้นเป็นหมู่บ้าน วัฒนธรรมนะครับทาง จีนนะครับ เป็นคนอพยพมาจากจีน แล้วก็วัฒนธรรมของจีนนี่ยังมีอยู่ปัจจุบันนี้เราเข้าไปเหมือนกับเราเข้าไปเมืองจีนนะครับสำหรับมาที่ดอนจันนะครับดอนจันนั้นเป็น ชาติพันธุ์ ที่อพยพมาจากเชียงตุง เพราะฉะนั้นเขาโดดเด่นเรื่องการช่างการฝีมือนะครับ ที่ดอนจันก็จะเป็นแหล่งผลิตโคมตุงแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าได้ นะครับที่นี่จะเป็นแหล่งผลิตแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนที่สนใจได้ได้เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับถัดมาที่บ้านกิ่วแลน้อยที่อำเภอสันป่าตองนะครับที่นี่ก็ ทางด้านแกะสลัก ที่นี่จะเป็นจุดกำเนิดของแหล่งแกะสลัก ของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้เช่นกันนะครับให้ คนที่สนใจเข้าไปเรียนรู้นะครับเข้าไปพักผ่อนได้ไปเที่ยว นะครับถัดมาที่ จอมทองนะครับก็เป็น บ้านที่ได้นำภูมิปัญญาที่มีตั้งแต่โบราณมาแล้วคือการทอผ้า และมาประยุกต์ใช้กับ ภูมิปัญญาอีกตัวหนึ่งก็คือการนำหินจากดอยโมคคลานเนี่ย นำหินมาทุบแล้วก็ไปแช่น้ำเกิดเป็นสีสันขึ้นมาแล้วก็เอาฝ้ายไปย้อมนะครับเมื่อได้สีสันแล้วก็เอามาทอเป็นผ้าที่มีสีสันที่สวยสดงดงามนะครับ แล้วไปที่ บ้านไหลแก้วนะครับบ้านไหลแก้วที่ อำเภอดอยเต่า นี่ก็เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ก็มีผ้า ย้อมสีธรรมชาติของของบ้านนี้นะครับซึ่งพี่น้องกะเหรี่ยงเป็นคนทอเองออกแบบเองนะครับทางกะเหรี่ยงเขาจะมีโดดเด่นเรื่องลวดลายของเขานะครับแล้วก็ไปอีกบ้านหนึ่งนะครับที่ ตำบลโป่งทุ่งอันนี้ก็เป็น ผ้าตีนจกนะครับถ้าเชียงใหม่เขาบอกผ้าตีนจกต้องแม่แจ่มแต่ที่จริงที่ดอยเต่าก็มีผ้าตีนจกที่ที่สวยสดงดงามมากนะครับที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่แม่แจ่มนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่โดดเด่นของจังหวัดเชียงใหม่เราในการที่จะนำสู่สายตาของ ประชาชนทั่วๆไปนะครับ งานของเราที่เราจัดเป็นลักษณะกิจกรรมมหกรรมเมืองหัตถกรรมสร้างสรรค์ Craft and Folk Art นะครับ เรามีจัดอยู่สองลักษณะซึ่งปัจจุบันก็เรียกไฮบริด นั่นก็คือทั้งออนไลน์และก็ onsite นะครับกิจกรรมที่เราจัดในห้าง ก็คือนำผลิตภัณฑ์ของทั้งห้าหมู่บ้านเนี่ยแหละมาแสดงพร้อมจำหน่ายนะครับขณะเดียวกันเราก็เผยแพร่ไปทางออนไลน์ด้วย เราจำลองหมู่บ้านทั้งห้าหมู่บ้านมา ใส่ไว้ในออนไลน์แหละใครอยากจะไปดูบ้านไหนเข้าไปถึงก็กดดูได้เลยก็เหมือนกับเราได้ไปเที่ยวในหมู่บ้านนั้นๆแหละ เราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นว่าหมู่บ้านเขามีอะไรก็ทำอะไรกันนะครับเหมือนกับเราเดินไปเที่ยวจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝาก ทาง พี่น้องประชาชนนะครับ ลองดูถ้าสนใจโครงการนี้นะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะครับเรามีกิจกรรมที่แสดงสินค้า และผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่ายด้วย นะครับก็อยากที่จะเชิญชวน ผู้ที่สนใจนะครับที่มาท่องเที่ยวเชียงใหม่เชิญครับหมู่บ้านเหล่านี้พร้อมจะรับทุกท่านครับ
จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมอุดหนุนสินค้าชุมชน สร้างเศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง ในงาน มหกรรมเมืองหัตถกรรมสร้างสรรค์ สัมผัส สอง รูปแบบนวัตกรรม Hybrid Event และเลือกช็อป Virtual Event เสมือนจริง ดับเบิลยู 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 เชียงใหม่ครับขีดกลาง folk art com ร่วมอุดหนุนสินค้าชุมชน สร้างเศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง มหกรรมเมืองหัตถกรรมสร้างสรรค์ดำเนินงานโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่